ช่วง Smile Challenge ท้ายิงฟันประชันยิ้ม
สำหรับภารกิจ Smile Challenge ท้ายิงฟันประชันยิ้มโดย Close Up White Now นะฮะ และตอนนี้เนี่ยภารกิจก็อยู่ในมือท็อปครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมต้องหาคู่ที่เป็นคู่แฝดแสบสุดขั้ว คือความจริงมันแฝดกันแต่ว่าหน้าตาไม่เหมือนกันก็มีเพราะว่าแบบหนึ่งไข่สองสเปิร์มอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันมีแฝดหลากหลายประเทศประเภทไม่ใช่ประเทศ สวัสดีค่ะ เอ่อ อันนี้เนี่ยเป็นพี่น้องหรือว่าฝาแฝดกันเลย อ๋อ เป็นแฝดใครเป็นพี่คะ อ๋ออ่ะซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอรบกวนเวลานิดนึงเพราะว่าท็อปกำลังหาคู่แฝดแสบสุดขั้ว คนพี่คือแสบสุดมากแค่ไหนฮะ ปกติคนห้าวแต่ว่าอย่าเพิ่งกำหมัดอย่าเพิ่งกำหมัดนี่คือพี่กลัวแล้ว ขอเวลาทั้งสองคนในการทำภารกิจ Smile Challenge ท้ายิงฟันประชันยิ้มสักหน่อยละกัน และก็เจออย่างรวดเร็วนะครับสำหรับคู่แฝดแสบสุดขั้ว นี่แฝดคนพี่และแฝดคนน้องนะฮะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราไปดูวิทยาสำหรับกติกานี้กันครับ ท้ายิงฟันประชันยิ้มครับผม
ภารกิจ Smile Challenge ท้ายิงฟันประชันยิ้ม โดย Close Up White Now ภารกิจที่จะตามหาคนที่ยิ้มได้สวยที่สุด โดยผู้ท้าชิงรอยยิ้มทั้งสองคน ต้องมาประชันยิ้มใน Booth Smile Challenge เครื่องวัดรอยยิ้ม ซึ่งผู้ท้าชิงรอยยิ้มทั้งสองคน มีโอกาสยิ้มคนละสามครั้ง โดยเลือกครั้งที่ได้คะแนนสูงสุด ใครทำคะแนนได้สูงกว่า ยิ้มรับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท พร้อมกับ Close Up White Now ส่วนใครที่คะแนนน้อยกว่า ก็รับ Close Up White Now ไปใช้ให้ฟันขาววิ้งทันทีที่ใช้กันไปเลย
นั่นคือกติกานะฮะสำหรับ Smile Challenge ท้ายิงฟันประชันยิ้มนะครับแฝดคนพี่พร้อมหรือเปล่า แล้วคนน้องล่ะฮะ สู้ตายทั้งคู่เลยนะฮะ งั้นไปเจอกันในเครื่องวัดรอยยิ้มนะครับ
วันนี้เป็นการพบกันระหว่างฝาแฝดแสบสุดขั้วครับ แต่ดูแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นฝาแฝดที่หน้าตาไม่ค่อยจะเหมือนกันสักเท่าไหร่นะฮะ ก็เรียกว่าอาจจะแฝดคนละฝาไปสักหน่อยนะครับ แฝดพี่นะฮะยิ้มครั้งแรกออกมาได้ไปเพียงแค่ สี่สิบสอง คะแนนเท่านั้นครับ ส่วนแฝดน้องเนี่ยก็ดูหลบหน้าหลบตาไปนิดนึงนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเก้า คะแนนครับ ยกที่สองนะครับแฝดพี่นี่ก็ชูท่าสู้ตายนะฮะทั้งแฝดพี่แฝดน้อง แฝดพี่เนี่ยได้คะแนนไปถึง ห้าสิบแปด คะแนนครับ แฝดน้องเนี่ยได้เพียงแค่ ห้าสิบหก คะแนนเท่านั้น ตอนนี้คะแนนกำลังเฉือนกันอยู่นะครับเพราะแฝดพี่นำอยู่เพียงแค่ สอง คะแนนเท่านั้น เรามาดูกันต่อที่ยกสุดท้ายครับ แฝดพี่นะฮะก็ยังใช้เทคนิคเดิมนะครับ คะแนนร่วงลงมานิดนึงครับ อยู่ที่ ห้าสิบหก คะแนนครับ ส่วนแฝดน้องนะครับ ไม่รู้แกอายกล้องหรืออายอะไรนะฮะ หลบตาหยีตาอยู่นั่นแหละนะฮะ คะแนนก็เลยอยู่เพียงแค่ ห้าสิบสาม คะแนนเท่านั้น ผลออกมานะครับ ฝาแฝดแสบสุดขั้วแฝดพี่เนี่ยเฉือนไป สอง คะแนนครับ ชนะไปด้วยคะแนน ห้าสิบแปด ต่อ ห้าสิบหก ครับ
และคู่แฝดแสบสุดขั้วนะครับ ผลปรากฏว่าแฝดพี่เป็นฝ่ายชนะนะครับผม นี่เลยสำหรับผู้ชนะนะฮะรับไปเลยเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท รวมถึงยาสีฟัน Close Up White Now ฟันขาววิ่งทันทีที่ใช้นะครับผม แต่สำหรับแฝดคนน้องไม่เป็นไร นี่เลย Close Up White Now ฟันขาววิ่งทันทีที่ใช้เช่นเดียวกันนะครับ